ตอนแรกนึกว่าเจ้าหมุนหลอกเด้ เกือบมันเก็บหนีก่อนนะมึงเนาะ
กำลังเก็บเบ็ดพอดี
เออ เกือบมันเก็บหนีก่อน
มาเดือด มาเดือด เป็นตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ มันใช่อยู่
มันย้อนเด้
ดีมากเลย
ฤดู
ปลาให้ได้ ทำงานแล้วครับ ตรงต่อเวลาจริงๆ
<laughs> เก็บแล้ว จะกลับแล้ว
4 โมงพอดีครับ จะกลับ เก็บคันสปินนิ่งแล้วครับ แต่ว่าคันเบสมากินครับ
เกือบหลับ แต่กลับมาแล้ว เข้ามาแล้ววะ
เป็นนกสายขึ้นครับ มันเบ็ด
มาครับ มา มา เอานี่ก็ได้ อันเนี้ย
ตัวนี้ใหญ่ครับ ห้อย ห้อย อย่าฟ้าวไปไกลปานนั้น
เดี๋ยวลงก่อน โอ้ย อุ้ย อุ้ย
ใหญ่ครับ ใหญ่
ใหญ่มาก ใหญ่ มีไซส์ครับ มีไซส์
5 6 แน่ครับตัวนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อุ้ย ได้เอ็นด้วย เอา
เอ็นที่ตีขาดไปครับ ดึงเอ็นไว้ โอ้โห
เจ็ด
นั่นแหละ ตัวนี้มี 6-7 แน่นอนครับ
บ่ต่ำกว่า 7-8 เอา
โยนที่กินเท่ๆ
โทรศัพท์ ป๊บแปดกับเจ็ดกว่าอยู่